โอ้สิไปใส่น้อนี่น้อ
โอ้สบายดี
สบายดี
ขามฟากขามฟาก
โอ้สิข้ามฟากไปพุ่นเนาะ
ขามฟากเมื่อบ้าน
โอ
อันรุ่นกับบ้านครับอันนี้กับบ้าน
้ แม่นบ่ โอ้ได้หยังไปแน่คือพะรุงพะรังแท้
วัด โอ้ใหญ่สำนักงานใหญ่บ้านใหญ่บ้านสิไปอยู่ลาวเลยเด้
<laughs> ว่า
พวกน้องแม่นี่สิให้ช่างรถต่อให้
โอ้
ไปอยู่ลาวล่ะ
<laughs> โอ้เนาะอันเด้โอ้อันนั้นข้ามมาแม่นบ่หั่น
แมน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 
อืมโอ้ คักๆๆๆป้าโถมื้อนี้ฝนตกครับพี่น้องครับ
ไปอยู่
โอ
ไปอ้ยู่เมืองลาวเหรอครับ
เอา โอ้เนาะ
ได้ไปหลายแนวง่ายสำนักงานครับ
อืม เออพุ่นน่ะโอ้
อันนี้สำคัญเลยคือ ซี พี ยู
ซี พี ยู คอมพิวเตอร์เนาะ
คอมพิวเตอร์ อ๋อนี่แฟนเนี่ยดัง
อืมมีจอมีอุปกรณ์สื่อสารต่างๆเนาะ
ง่ายไปเท่าละน้อยอะนะ
โอ
แล้วก็สิขายสิเซ้งโครงหลังหน้าขาย
้ โอ้
ขายอยู่ประมาณยี่สิบล้านแต่ว่าคัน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 เพิ่นให้ตั้งแต่สิบล้านแรกเลยสิขายเลย
เซ็ง ครับ <laughs> เอาเอาโอเคเอาโชคดีโชคดีบ่าวนิพนธ์
ประมาณยี่สิบล้าน โอเคครับขอบคุณครับสั่งรถมาส่งมาเลยขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน สบายดีเป็นยังพี่น้องฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยสุผู้สุคนเมิดสมองสุบอนนะครับเด้อ มื้อนี้กับอยู่กับช่างโลดคือเก้าครับผม หลังจากเสร็จสับภารกิจไปส่งบ่าวนิพลเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ช่างโลดก็ได้กลับคืนมายัง โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์อีกครั้งครับผม หาก็กลับมาฮอดครับพี่น้อง กลับมาฮอดกะเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งว่าแอมห้องแอมฮับฮอดไซแล้วนะครับเนาะตามไปชมครับ ครับผมหลังจากส่งบ่าวนิพนธ์แล้วเรียบร้อยแล้วก็ช่างโลดก็ได้แวะซื้ออุปกรณ์มาเพิ่มเติมครับผมเนื่องจากว่า ซื้อมาบ่พอเนาะพี่น้องเนาะ อ่าส่วนตอนนี้ก็ นี่ครับ ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมฝาผนังก็ได้ที่ไปซื้อกะ บ่พอกะ บ่พอส่วนนี้ครับ <laughs> ก็เลยได้ซื้อมาแผ่นหนึ่งครับพี่น้อง เนื่องจากว่า คำนวณผิดพลาดครับผม <laughs> ซื้อมาจากโกบอนเฮาส์อำเภอพังโคน อ่าหกแผ่นครับพี่น้อง ซื้อมาเมื่อนั้นหกแผ่น ก็ได้มาใส่ฝั่งนี้สามแผ่น ฝั่งนี้สามแผ่น ก็เลยเหลือส่วนบนนี่ครับพี่น้อง <laughs> ก็เลยได้ซื้อมามื้อนี้แผ่นหนึ่งก็ยิงใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนงานด้าน กระจก ก็ โอ้มื้อนี้ก็ใส่กล่อง ใส่กล่องเรียบใส่เฟรมบนครับ ใส่กล่องเรียบใส่เฟรมบนแล้วเรียบร้อยครับสำหรับประตูด้านหน้า ประตูด้านหน้านี่ก็ ความสูงจะสองเมตรเด้อพี่น้องเด้อ สูงสองเมตรครับ ความกว้างก็สองร้อยห้าสิบห้าเซนครับผม กว้างสองร้อยห้าสิบห้าเซน ก็ จะเป็นประตูเลื่อนเลื่อนสองตายสองนะครับเนาะ เลื่อนสองบานแล้วก็ตายสองบานหรือว่าฟิกสองบานนะครับเนาะฟิกสองบานอยู่ด้านข้างแล้วก็สำหรับเปิด เปิดสองบานระหว่างกลางนะครับเนาะ ส่วนด้านนี้ก็ บานกระทุ้ง บานกระทุ้งนี่ก็ตัดแล้วเรียบร้อยครับ ก็ ใส่คิว ใส่คิวแลบเรียบร้อยครับผมนี่ครับ ความสูงก็สองเมตร ความกว้างก็หกสิบเซนครับพี่น้อง นี่ครับ ตัดประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ยังใส่กระจกครับ ยังใส่กระจกนี่แล้วก็ใส่กระจกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็จังสียกเข้าติดตั้ง ติดตั้งในรางนี่นะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบานเลื่อนครับพี่น้อง บานเลื่อนก็หากระตัดแล้วครับ ตัดแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้ประกอบครับ ยังบ่ทันได้ประกอบเลย อ่าเมื่อนี้ก็ค่ำมืดมือครับพี่น้อง ส่วนด้านนี้ก็ยังไม่ได้ตัดเลยครับผม ด้านนี้ก็สิตัดมืออื่นครับผม ด้านนี้สิตัดมืออื่น ตัด ตัดพรุ่งนี้เนาะครับ นี่ครับ ความสูงสองเมตร สองเมตรสี่สิบห้า ความกว้างก็อยู่ที่สี่เมตรเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็จะเป็นบานตาย บานตายสองบานแล้วก็บานเปิดสองบานครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็ ช่างน้องกำลังเก็บกวาดทำความสะอาดเก็บเครื่องไม้เครื่องมือครับตอนนี้ ขณะนี้ก็เป็นเวลาสิบแปดนาฬิกาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สิบแปดนาฬิกา กับยี่สิบห้านาที อ่า โอ้กลับ กลับมาจากจังหวัดบึงกาฬเมื่อกี้ ฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ ทางจังหวัดบึงกาฬฝนตกอย่างแห้งเลยครับ ตกอย่างแห้งเลย พอมาถึงสกลนครนี่บ่ตกครับพี่น้อง แต่ว่ามืดครึมมาอยู่ นี่ครับ มืดครึมมาเลยทางอำเภอบ้านม่วงพุ่นละครับทางพุ่น ครึมเลยมืดมาเลยครับ โอ้ มืดมาอย่างใหญ่เลยครับพี่น้อง ขาดว่าบ่เหลือแท้ครับมือแรงนี่ สำหรับฝนคืนนี้ น่าจะหนักหนาสาหัสอยู่ครับ ส่วนทางนี้ก็โอ้ เป็นบรรยากาศยามแลงนะครับเด้อ บรรยากาศยามแลงที่โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตากล้าครับผม บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับ บ่มีลมคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องมื้อนี้ก็ ลมไม่มีเลยครับ อ่อนเอาเป็นตะนายครับพี่น้อง แต่ว่าก็ ยังมีหวังว่า ฝนจะตกเทลงมาอีกครับ เนื่องจากเมื่อคืนนี่ก็ตกเลยครับ เมื่อคืนนี่ตกอย่างแหงเลยครับพี่น้อง ตกมาอย่างแหงเลย ประมาณสองชั่วโมงเห็นจะได้ครับ ตกตั้งแต่ประมาณตีสามกว่าๆถึงตีห้า โอ้ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวครับ สำหรับช่างโลดกับบ่ได้กรีดยางเลยครับเมื่อคืนนี่ เนื่องจากว่าฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เอ็ดแล้วแล้วก็ สะอาดสะอ้านสวยงามครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นด้านหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เป็นด้านหน้า แต้มฝาด้วย ไม้ฝา บางใบคอนวูดเด้อพี่น้องเด้อ ไม้ฝาบางใบคอนวูด อ่ารหัสสินค้าก็ อ่า จี สอง ครับผม จี สอง หรือว่า สอง จี ครับ ครับ อืม มุงมาเป็นลายตั้งแบบนี้ครับพี่น้อง บางใบซ้อนเข้าไปเป็นแผ่นแบบนี้ อ่าอันนี้แผ่นหนึ่งครับแผ่นหนึ่งจะมีอยู่สามลอนเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งลอนสองลอนสามลอนก็จะเป็นหนึ่งแผ่น อ่า อ่าส่วนนี้ก็เป็นแผ่นที่สองครับผม หน้ากว้างก็ อ่ายี่สิบเซนครับผม หน้ากว้างยี่สิบเซน ความยาวสามเมตรเด้อพี่น้องเด้อ ยาวสามเมตรเลยครับ มือช่างโลดกาสีทำการ ตัดตรงนี้ครับ ตัดโครงบานฟิก ตัดโครงบานฟิกด้านด้านด้านข้างนี่เนาะครับเนาะด้านข้างที่ติดกับ ติดกับหนองตรงนี้ครับติดกับหนองใหญ่ตรงนี้ หนองวงกลมนี่ครับ ตัดบานฟิกตรงนี้แล้วก็ จะกะ จะประกอบบานพวกนี้ให้เสร็จซะก่อนครับผม พอเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ ใส่กระจก อัดยางเข้าไปก็จะเป็นที่เรียบร้อยครับผม ใส่แล้วเรียบร้อยงานต่อไปก็จะเป็นงาน เดินสายไฟเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ก็จะเป็น งานส่วนสายไฟ สายไฟตรงนี้บ่าวนิพนธ์ก็จะลากปลั๊กลงมา อย่างด้านล่างตรงนี้ครับ แล้วก็ อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งปลั๊กครับผม ก็จะเป็นอยู่นี่จุดหนึ่งอยู่นี่จุดหนึ่ง รวมทั้งหมดเป็นสองจุดครับพี่น้อง ปลั๊กไฟสองจุด อ่าเออละกะ ก็จะทำการปิดผนังด้านในเข้าไปครับพี่น้อง ผนังด้านในก็สิเป็นแผ่นยิบซ้ำเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแผ่นยิบซ้ำ บุเข้าไป แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นฝ้าเพดานเด้อพี่น้องเด้อ ฝ้าเพดานนี่ก็สิเป็นฝ้าฉาบเรียบธรรมดาครับ ฝ้าฉาบเรียบนี่ก็จะมีโครงข้าวซีลายครับ ใช้โครงข้าวซีลาย อ่า เป็นตัววิ่งเป็นโครงข้าว โครงข้าวซีลายเด้อพี่น้องเด้อ ครับ โอ้ ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับเนาะ ที่ บ่าวนิพนธ์สรรสร้าง เอ็ดห้องเอ็ดฮับขยับขยายเพื่อที่จะมีเนื้อที่กว้างขึ้นครับผม อ่ามีเนื้อที่ให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้เมียเพิ่นเอ่อมาพักผ่อนหย่อนใจอยู่ตรงนี้ได้ ก็สิเป็น เอ่อห้องใหญ่ขึ้นครับผม อ่าแล้วก็จะมี ช่องหน้าต่างตรงนี้นะครับเนาะเพื่อให้ลมโกก ลมโกกแล้วก็ อากาศจะได้ถ่ายเทได้ สะดวกสบายบ่ฮ้อนบ่เอา อ่าโดยที่ไม่เปลืองแอร์ครับผม ห้องนี้ก็สิบ่เปลืองแอร์เนาะเพราะว่า มีหน้าต่างรอบด้านครับผม มีสองหน้าต่างอ่าฝั่งนี้ก็สิเป็นประตู นี่ครับ สองช่องนี้ก็จะเป็นประตูเด้อพี่น้องเด้อ ประตูอยู่ตรงนี้ครับผม ก็จะเปิด อ่า เปิดทางนี้ ทางนี้ก็เปิดได้คือกันครับเปิดได้ อากาศก็จะโล่งถ่ายเทได้สะดวกสบายครับ บ่ฮ้อนอบอ้าว อยู่กลางเว้นกะแอร์ก็บ่ต้องเปิดครับพี่น้องบาดนี้ ก็สิเย็นสบายครับพี่น้อง บรรยากาศโดยรวมโคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตะกร้าก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศยามแลงทักทายสบายดี ไปยังพี่น้องทุกๆที่เด้อพี่น้องเด้อ ทางนนทบุรีบ้านคุณลุงอดุลเป็นยังไงน้อครับผม ฝนตกอยู่บ่วันนี้หั่น ทางสระแก้วเด้ ทางสระแก้วก็คงสิตกคือกันน้อ อ่าหรือว่าที่อื่นๆล่ะครับ ตกบ้างไหมน้อ อ้าวเป็นยังไงกะ อ่า คอมเมนต์ทักทายบอกให้ช่างโลดได้หูได้ทราบในเด้อครับเด้อ เอาละครับคลิปนี้กะสมมาพาควรช่างโลดกะขออำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้ช่างโลดด้วยดีมาตลอด สำหรับท้ายนี้ช่างโลดก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกท่านร่ำรวยตลอดกาลกินข้าวแซ่บนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับสวัสดีครับ